สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องพี่น้อง พี่น้องครับ หลังสงกรานต์เสร็จสิ้นผ่านไปพี่น้อง นะครับ นี่สิเมื่อยสิล่าสิหิวกันพี่น้องนะครับ ม่วนซื่นหัวแซวกับพี่กับน้องกับหมู่กับพวกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ คือสิมีความสุขกันนะครับ ทั้งเมื่อยทั้งมีความสุขทั้งดีใจนะครับเนาะ ได้พบปะกับพี่กับน้องกับพ่อกับแม่กับลูกกับหลานได้กินกัน นะครับ มีความสุขนะครับ ถึงเวลากลับบ้านพี่น้องเบิดสงกรานต์ ถึงเวลากลับบ้านขอให้พี่ให้น้องเดินทางตลอดปลอดภัย เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ การขับรถยนต์ยานพาหนะพี่น้องให้มีสตินะครับเนาะ เดินทาง นะครับค่อยๆค่อยไปค่อยมาพี่น้อง นะครับ ค่อยไปค่อยมานะครับ ขอให้ถึงที่หมายพี่น้องถึงที่ทำงาน ถึงบ้านพักตลอดปลอดภัยนะครับ ปีหน้าฟ้าใหม่ ก็ได้มาพบมาพ้อกันกับพี่กับน้องคือเก่าพี่น้องมันเป็นวัฏจักรของประเพณี สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณตั้งแต่พ่อแต่แม่พี่น้อง นะครับพี่น้องนะครับเฮาก็มาเข้าโหมดเข้าสู่ การ เสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงวาสนาพี่น้อง กับลาวพัฒนาพ่อใจดีพี่น้องนะครับ ลาวพัฒนาพ่อใจดีพี่น้องนะครับเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์มาเต็มมาเต็มมาครบสูตรพี่น้อง นะครับมาครบมาเต็มสูตรเลยพี่น้องนะครับ งวดที่ผ่านมามีพ่อใจดีผู้เดียวพี่น้องเอ้ย พี่น้อง เตะเขาโกเลยพี่น้องบ่มีหดเสือ บาดนี้เจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์มาหนุนหลังเลยพี่น้อง นะครับ วันจันทร์ที่21เด้อพี่น้องเด้อลาวพัฒนาพี่น้อง วันจันทร์ที่21เดี๋ยวพ่อใจดีลงวันที่ไว้ก่อน วันจันทร์นะครับ วันจันทร์เด้อวันที่เอาง่ายเลยวันที่21โดด นะครับวันที่21เลยนะครับ วันที่21เมษาเด้อพี่น้องนะครับเม ษายนนะครับ
25
68พี่น้องนะครับ2568พี่น้องนะครับมาแล้วพี่น้องเอ้ยปูมาแล้วปูมาแล้ว นะครับ FC ทำหากันหลายพี่น้องของปูพี่น้อง กับหาปูนี่พี่น้องปูมาแล้วพี่น้องไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น ปูมาแล้วนะครับ มาเบิ่งปู นะครับลาวพัฒนาของปู่ทองเด้อมาแล้วพี่น้องปู่ทอง ลาวพัฒนา ผู้ใดก็ถามหาพี่น้องไปก็ถามหาแต่ปูติดธุระสงกรานต์ <laughs> นะครับตอนนี้พร้อมแล้วนะครับเสร็จสิ้นภารกิจทุกอย่าง นะครับลาวพัฒนา นะครับปูกะทำการ จัดแนวทางให้พี่ให้น้องคือเก่า ลาวพัฒนาปู่ทองนะครับปู่บ่เคยถิ่มบ่เคยปะ นะครับ ย่านแต่พี่แต่น้องป๋าปู ปูบ่เคยปาพี่ปาน้องบ่เคยถิ่มปูบ่เคยถิ่มพี่ถิ่มน้อง นะครับ ลาวพัฒนาปู่ทองพี่น้องนะครับเนาะ นะครับมาเบิ่งเพิ่นวิ่งบนล่างอีหยังพี่น้องนะครับวิ่งบนล่างของปู่ทองเด้อ วิ่งบนล่างปู่ทองนะครับ เด็กปู่ทองกะบ่แม่นธรรมดาเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์ไม่ธรรมดาพี่น้อง หลุดน้อยเข้าเยอะพี่น้องหลุดหน่อยๆเข้าหลายๆพี่น้อง นะครับ บ่เชื่อก็เข้าไปเบิ่งช่อง YouTube ใดของพ่อใจดี Channel ตามทุกอาจารย์จะรู้ผลเห็นเลยทันตาว่าจริงหรือไม่จริง เท็จหรือหลอกนะครับ วันที่ 21 เมษายน 2568 ลาวพัฒนาปู่ทองเด้อวิ่งบนล่างพี่น้องนะครับวิ่งบนล่าง ปู่ทองวิ่งบนล่างพี่น้อง 9 9 กับ 7พี่น้องนี่คือปู่ทอง คมแม่นยำ เข่าหรือหลุดพี่น้องอยู่กับพี่กับน้องเอาไปพิจารณาเด้อพี่น้องเด้อ แนวทางบ่มีผู้ใดรู้เลยพี่น้อง ออกตัวนั้นออกตัวนี้ ไม่มี มีสูตรมีตำราเท่านั้นพี่น้อง จะเป็นตัว บอกพี่น้องเองหลังเล่าพัฒนาออก นะครับว่าเข้าหรือหลุดพี่น้อง นี่แหละครับของแท้ของจริงพี่น้องนะครับเนาะ พี่น้องครับปู่ทองสิจับคู่หยังให้พี่ให้น้อง ให้พี่น้องเอาไปพิจารณาให้พี่น้องเอาไปเบิ่งไปแย่งกันนะครับก่อนที่ตัดสินใจ เสี่ยงดวง นะครับ มาเบิ่งกันพี่น้องเดี๋ยวมาจับคู่ให้พี่น้องกันเลยนะครับ ชุดแรกพี่น้องชุดแรกนะครับ9 2 9 3 9 4 9 8ชุดแรกพี่น้องของปู่ทองให้พี่น้องไปเบิ่งไปพิจารณากันเอาเองชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อ ชุดที่สองพี่น้อง 7 3 7 4 7 8 7 9นี่คือแนวทางพี่น้องนี่คือแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือแนวทางของปู่ทองพี่น้องชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อ
ทำงานได้เลยสร้างงานต่อก่องานเพิ่มไม่ต้องเริ่มจากศูนย์นายไพวันเก่งงาน
นะครับ วันที่ 21 เมษายน 2568 ลาวพัฒนาปู่ทองพี่น้องวิ่งบนล่าง 9 กับ 7 ได้พี่น้องเด้อ นะครับ 9 กับ 7 พี่น้องจับคู่ให้ 92 93 94 98 พี่น้อง 73 74 78 79 พี่น้องแคปหน้าจอไว้เข่าหรือดุดปู่ทอง แม่นหรือบ่แม่นจริงหรือบ่จริงพี่น้อง วันที่ 21 2 ทุ่มครึ่งดูผลกันแน่นอนขอให้พี่น้องโชคดีมีชัย ร่ำรวยกันสู่ผู้สู่คนพี่น้องอย่าลืมเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันหลายๆพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ